Oh enlighten.
รายการนี้เราก็จะมี เก้า แก้วแล้ว เก้า คำถาม
ครับ
สนุกสนุก
This is the first time I have this.
<laughs> ผลไม้ออกมาเลยใช่
โหอันนี้ดีมากเลยฮะ
I wish I could drink this every morning, but แต่แต่มันแพงเกินไป ให้เราดื่มเราก็ผมก็จะยิงคำถามให้ ถ้าจะให้แนะนำให้คนเลือกอ่านหนังสือสามเล่ม ที่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิตได้ พี่นี่หน่อยแนะนำสามเล่มอะไรครับ
เล่มแรกเลย น่าจะต้องเป็นเอ่อห้าสิบเอ็ดศาสตราวุธ <laughs> อันนี้ดีจริง อันนี้ดีจริง
Ooh,
ชอบ
this is ooh, this is good.
จริงเหรอ
Yeah.
Yeah, ไปไปอุดหนุนเลย Bruna Coffee.
ตอนนี้ผมตื่นมากเลยครับตอนนี้
เราจะเริ่มแบบจากกาแฟปกติ เราจะพิเศษขึ้นเรื่อยๆ เราจะแพงขึ้นเรื่อยๆด้วย
ว้าว
This part of the show is uh, pictures worth a thousand words. เลือกรูปมาแล้ว เราอยากให้พี่นี่หน่อยขยายความรูปว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วเบื้องหลังรูปพวกนี้ Please explain this.
โอ้ว้าว อันนี้เป็นตอนที่ไปแอนตาร์กติกาเป็นดินแดนแพนกวินแพนกวินตัวแม่เนี่ยจะไปฟักไข่ที่นี่ ตัวผู้เนี่ยกระโดดลงไป เพื่อไปหาปลามาแล้วก็เอามา เรื่องที่ Amazing คือเขาจำได้ว่าแม่ว่าว่าแฟนเขาอยู่ตรงไหน
Wow.
จากที่เป็น thousand เป็นพันๆตัวเนี่ยเขาจำได้
Wow.
เขาฟังจากเสียงร้อง
This is a video, but I took a picture of it.
โอเค Oh yeah.
อันนี้ล้างเท้าให้ภรรยา
ล้างเท้าให้ภรรยา ได้ความคิดนี้เคยดูหนังอยู่เรื่องหนึ่งชื่อว่าเรื่อง The Letter แอนทองประสมเป็นพระเอก
อืม
ผมจำชื่อพระเอกไม่ได้ แล้วผมจำได้เลยตอนนั้นผมอยู่มหาลัยประมาณปีสอง แล้วช็อตที่เขาล้างเท้าให้ภรรยาเขาอะแล้วภรรยาเขาบอกว่าไปอยู่ไหนมาทั้งชีวิตอย่างเงี้ยโอ้ผมจำได้เลยว่าช็อตเนี้ยวันหนึ่งนะ ถ้าเกิดผมมีภรรยานะ ผมจะทำผมจะล้างเท้าให้ภรรยาผมบอกเลยว่าชีวิตเนี่ยไม่สามารถมาถึงจุดนี้เร็วขนาดนี้ แล้วอิ่มเอมขนาดนี้ได้ ถ้าเราไม่ได้เจอคู่ชีวิตที่ดี เพราะต้องถือว่าเป็นบุญเลย อันที่สองเนี่ยผมก็รู้สึก grateful ที่มีภรรยาที่ที่เขาให้เราเป็นเราอย่างนี้ ผมก็เลยอยากจะแสดงความรักด้วยการทนุถนอม
Wow.
ซึ่งผมก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็อยากจะเป็นแบบอย่างให้กับวัยรุ่นด้วยว่าไม่ใช่ว่าเราเป็นผู้ชายแล้วเราจะต้องมาถือธงรบตลอดเวลา คือเราศึกษาชีวิตคนสำเร็จมาเยอะ
อืม
ภรรยาเนี่ยสำคัญเลยคนเก่งจริงเนี่ยคือภรรยา
ใช่ ใช่
ครับผม
เห็นด้วย
ความพยายามทุกความพยายามอาจจะไม่นำมาซึ่งความสำเร็จแต่ทุกๆความสำเร็จล้วนแล้วมาจากภรรยา ทุกๆการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ย่อมมีทัศนียภาพที่งดงามทุกๆความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ย่อมมีสตรีที่งดงามหนึ่งคนร้อยชีวิตหนึ่งชีวิตร้อยความฝันหนึ่งคนร้อยความสัมพันธ์แต่หนึ่งเธอคนนั้นสำคัญกว่าร้อยล้านคนครับขอเชิญพบกับวีรสตรี ยอดดวงใจภรรยาสุดที่รักคุณโอนยุตรัตน์ยามาพันธ์